เอา
สวัสดีครับ วันนี้โจฮักนะสารคามนะครับ มาเยี่ยมแม่ค้าที่ตลาดบรบือนะครับผม ก็ไหนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมีตัวเลือกมากมายท่านผู้ชมเกี่ยวกับโอ้นี่มาดูนี่
นี่
ป้าจุ๋ยป้าจุ๋ยดูนี่หน่อยสินะครับ
โอ้ปูทะเล
ปูนี่แม่ค้านี่เขาเรียงตัวผู้ตัวเมียนะเขาเรียงด้วยกันเลยนะเนี่ย เห็นไหม
อืม
อันนี้ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับว่า ปูบรบือเป็นยังไงนะครับ นี่เขาไปไต่มาเป็นบ่
จ้าเอาไปไต่
นี่เขาไปส่องมานะท่านผู้ชมไม่ได้ไปขุดนะ
จ้าไม่ได้ขุด
นะครับ อันนี้นี่ไปส่องมา
ส่องมาจ้ะ
แล้วก็ดูอ๋ออันนี้เราจะถามแม่ค้าเลยว่าถ้าแฟนคลับเรามาเนาะ
จ้า
มานี่เราก็จะบอกกันว่าไม้เท่าไหร่
จ้า
30 บาทนะท่านผู้ชม 30 บาท ถ้าเห็นหน้าหล่อในอยนึงอ่ะราคาจะลด
จะลดนิด
เออ ดูสิเวลาเขาเรียงเนี่ย ดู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 ดินะครับ เวลาเขาเรียงเห็นปะ
อ่า
ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียสลับกันนะครับ เพราะว่ามันต้องมีสองเพศนะครับ ไม่มีเพศกระเทยนะท่านผู้ชม
อืม
ครับ ไม่มีนะครับ
อืม
เอาแล้วนะครับ อันนี้ก็
โอ้นี่
อันนี้ก็คือนะครับ แม่ค้าที่ผมคุ้นเคยวันนี้ยังไงผมก็ต้องเหมานะครับ
อืม
เออเหมาเลย
แม่เหมาวัดล้าน
เหมาครับเหมา อันนี้ก็ ใครเหมาครับ ผมเหมาใช่ไหมอ๋อเหมาอันนี้เหมาถ่าย อันนี้นะ อันนี้ก็คือ เอาไปปั่นหรือทำเป็นชาชงดื่มต้มร้อนๆแก้โควิดได้นะครับ เนี่ย
อันนี้น้ำอย่างเลยนะ
น้ำยานางจ้ะ
น้ำยานางท่านผู้ชมอันนี้ถ่ายไปเลยนะเพื่อนๆถ่ายไปเลย วันนี้ป๋าจุ๋ยเป็นตากล้องให้
อันนี้ลูกออสจ้ะ
ลูกออส
สดๆเลยนะคะ
หมกฮวก
หมกฮวกจ้ะหมกฮวก
นี่เพื่อนกบไม่กินแต่ฮวกกินครับ
ว่า
ถ้ามีขาหน่อยไม่กิน
อืม
เอานี่จะบอกแม่ค้าอีกอย่างหนึ่งนะกะเพราไหนๆขิงขิงมีไหมขิง
ยังไม่มีแต่วันนี้
ขิงไม่มีใช่ไหมขิงไม่มีแม่ค้ายังไม่ขิงข่ากระเทียมกระชายกะเพราหอมแดงนะครับ อันนี้ก็คือต้มกินเป็นชาตอนเช้าๆเนี่ยกิน ต้มกินเป็นชาร้อนๆนะ
อืม
อาการคืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาสิ่งแปลกปลอมเราแถวๆนี้มันก็จะลงกระเพาะไปเลย
ต้องเป็นชาอุ่นๆบีบบักนาวใส่
บีบมะนาวใส่ใส่น้ำผึ้งนิดนึงก็ได้สองตัวก็ได้นะครับ
เสกหนึ่ง เรื่อง19เนี่ยหาย
อันนี้หายไปแล้วนะที่พูดนี้โควิด-19 หายนะครับเขาบอก
ถึงว่าอันนี้ขายดี
จะอันนี้ขายดีใช่ไหม
ใช่
อันนี้ขายดี
แล้วก็ขิง
สองอย่างใช่ไหม
ใหญ่ใช่
ขิงไม่มี
อืม
อันนั้นด้วยเพื่อน อันนี้ด้วย นี่
เอาอย่าง
นี่ นี่นะครับ
อืมโอเค
อันนี้ก็นั่นเหมือนกัน
อืม
ตะไคร้ลืมบอก
ตะไคร้
เออตะไคร้อันนี้นี่ด้วยนะ
อันนี้
กระเทียมนะครับ กระเทียมอันนี้พวกต้านโควิดทั้งนั้นเลยนะครับ
อืมอืม
เอาละ นี่มีบางคนอุตริเอาพริกไปใส่ด้วยนะ
อ๋อ เพิ่มรสชาติ
ก็คือเพิ่มรสชาตินะครับ บางคนต้องการเผ็ดนะครับ ต้องการเผ็ด
นี่ครับ
แต่ที่เราสนใจคือตัวนี้นะ
เช้าๆ
ดูบรรยากาศ
ตลาดบรบือ
อ้าว นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ค้าฝากกระเป๋าไว้ก่อนนะ นิดนึง นิดนึง นี่ เพื่อนเดินสักหน่อย ถ้าเราไม่เดินเราไม่
รถตำเด้อ
อ๋อ แม่ค้า สวัสดีครับ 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 อันนี้มีอะไรมาจำหน่ายบ้างวะ เดี๋ยวเหมานะครับ เดี๋ยวเหมา
แม่
ไม่ ถ้าเหมาบอกว่าชอบนายกหรือเปล่า ถ้าเขาบอกว่าไม่ชอบเราก็ไม่ต้องเหมา
มันรถคันน้อยผลมากเหมา
อันนี้ก็ผักบุ้งกำเท่าไหร่นะครับ 10 บาท 10 บาท เออ เราผัดผักบุ้งไฟแดงดีกว่าเพื่อน นะครับ เอา 10 บาทเลย 10 บาท เอาซื้อเจ้านี้ก่อน เดี๋ยวเจ้านั้นค่อยซื้อนะครับ
โอ้
เอากุ้งเลยจ้าวะ
ฮะ ผมเอาแต่ผักบุ้งเด้อ
จ้า ข้าวเหนียวอย่างจ้า
เอาผักบุ้ง วันนี้เอาผักบุ้งนะครับ ฮะ อยู่ข้างหลังผมครับ ช่องไหนครับ
โจฮักนะสารคาม
ครับ เอา อันนี้ เอาหน่อไม้บ่อยู่ เออ เอา เราอุดหนุนหลายๆ ร้านหน่อยนะครับผม เท่าไหร่นะ เมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะ
10 บาทค่ะ
10 บาทใช่ไหม
10 บาท
เอาสามมัด 20 ไปเลย
เอาสามมัด 20 โอเค โอเค ได้ ได้
เอาแบงค์ 20 ไป บ่ต้องทอนเลย
อ๋อเหรอ เอาแบงค์ 20 ใช่ไหม เดี๋ยวเงินมา YouTube แบนอีก
20 บาทค่ะ
เอาครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้านี้มีอะไรขายให้ผมเนี่ย เดี๋ยวเหมา
มีมะเขือค่ะ
เอาหอมด้วย หอมด้วยเพื่อน เอาไปใส่ พี่สาวเราชอบทำหอม อันนี้หอมถ้ายังไงเนี่ย แบ่งๆ กัน
สองมัดไปเลย
สองมัดนะ
สองมัด
เอาใส่นี่แหละ
จักบาท
ซาวเดียวค่ะ
ซาวเดียว
ซาวเดียว ซาวเดียวก็คือ 20 บาท
เขาจะไม่พูด 20 บาทนะ เขาจะซาวเดียว
โอ้
เดียวกันเหรอค่ะ
อันนี้ก็คือนะครับ วันนี้โจฮักนะสารคาม แล้วก็ช่องป๋าจุ๋ย ป๋าจุ๋ยก็มาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ป๋าจุ๋ย บ้านป๋าจุ๋ย
ไปใส่
ก็
จ่ายเพิ่นไป
ไหน ทางนี้ก่อนใช่ไหม เออ เรายังไม่เอาตรงนี้ เอาแม่ค้าเอาฮวกด้วย ใช่ ใช่
ใจดีจังเลย
อันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรไปให้เขากิน เอาปูนะ ปูนี้สามไม้ก็พอแล้วมั้ง
สามไม้
ดูมันรักกันแค่ไหนนะ มันกอด
รักกัน รักกัน รักกันดีกว่าเกลียดกัน
เอาสามไม้ สามไม้เด้อแม่เฒ่า
จ้า
หวกหวก
อย่ากินเยอะมันทะเลาะกัน
อืม
อ๋อไข่ก็เอาครับ ไข่ก็เอานะครับ วันนี้ไข่ก็เอา
<laughs>
จะเหมาบือเลยเหรอเนี่ย้
โอ
จะเหมาตลาดบรบือเลยใช่ไหม
เดี๋ยวร้านสุดท้ายที่เราจะไปคือร้านที่ผมสนิทอีกคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ร้านขนมปัง ไม่เอาไม่ได้ครับเขาจ้องผมอยู่
อืมเอา
เอา
จัดไปจัดไป
จัดไปจัดไปเจ้านี้เราจ่ายตังค์แล้วนะ
จัดไปจัด ให้มีขอให้มี FC ติดตามเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ อีกวัน
ค่ะ
หนึ่งล้านนะครับ
ค่ะ
อีกวันละล้านไปเลย
วันละล้านนะวันละล้าน
วันละล้าน วันละล้าน
<laughs>
เอาคิดราคาค่าเสียหาย นี่จะแถมอะไรอีกเนี่ย
นี่จะแถมอีก
อืม
อ๋อนี่ท่านผู้ชม
อืม
มีแม่ค้าคนเดียวนะที่อยู่ในตลาดเนี่ยที่เขาจะแถมผมบ่อยๆเพราะว่าสีกันนะ
อืม
สี
ครับ
เนาะ
กันสีกัน
ถ้าคนไหนยังไม่สีเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาจะแถมนะมันเป็นเรื่องแปลก
ถาม ถามดูบ้างไหมว่าอย่ามาบ่อยเขาเจ๊งนะ
เอาเหรอ
ไม่เจ๊งหรอกดีใจด้วย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้
ทั้งหมดเท่าไหร่
25 75 175 170
โอเค
อืม
ลดให้
อันนี้เป็นวันจ่าย
จ่ายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวได้มาเยอะกว่านี้
ครับครับ
กำไรไปกับโจฮักนะสารคามหมดนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มีอยู่ มันก็จะมีอยู่
ทีนี้ เรานะครับ
อืม
เดี๋ยวเราไปถ่ายละตรงร้านนี้บ้าง
คนในกอง
เอาไว้นี้ก่อนกระเป๋าไว้นี้ก่อนเงินแสนไม่มี
อืม
กระเป๋าเงินแสนหรือเงินล้าน
หรอกนั้นน่ะ
เนี่
น่ะ
ย
มีเงินแสนเงินล้านหนึ่ง เอาเดี๋ยวตามมานะเพื่อนก็คือว่าร้านนี้นะครับ
อืม
ก็คือเป็นร้านที่ผมสนิทร้านหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเขามีอะไรเขาจะให้ผมฟรีหมดเลยสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้จ่ายสักบาท
จะซื้อยังซื้อยัง
นี่ ยังไม่ได้กอดเราเลยนะวันนี้ยังไม่ได้กอดเลยกล้ามหายหมดแล้ว
กล้ามหายหมดแล้วกล้ามหายหมดแล้ว
กล้ามหายหมดแล้ว โอ้โควิด
โอ้ตายตายเหยียบพร้อมกัน
โควิดครับโควิด
กล้ามมันมีแล้วตะกี้กล้ามมันใหญ่
เดี๋ยวออก
เอาโชว์ท่าโชว์ท่า
เดี๋ยวออกสื่อเดี๋ยวออกสื่อ เดี๋ยวออกสื่อว่าโอ้พวกนี้โควิดเท่าไหร่ยังกอดกันอยู่
อืม
ไม่เป็นไรโควิดเรามียา
อืม
เอาละวันนี้เราไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าร้านนี้นะครับเขาขายเบ็ดเตล็ดเยอะแยะมาก้มายนะครับ
โอ
แล้วก็ วันนี้เราจะขนม เราไปฝากร้าน
อืม
พ่อค้า มีอะไรขนมหวานๆบ้าง
หวานทุกอย่างครับ
เอาหวานทุกอย่างใช่ไหมหวานทุกอย่างเมียหวานไหมเนี่ย
อืม
เมียก็หวาน
เมียก็หวานโอเคโอเค เดี๋ยว ผมมีลูกมีหลานอยู่เดี๋ยวผมจะเอาขนมพวกไหนเนาะไปให้กินเนี่ย
รสหวานทานง่ายอร่อย
ถ้าเป็นปิ๊บมีไหมปิ๊บเล็กๆไหนดูดิ
โต๊ะนู้น
ไหน
เดินไปอีกหน่อย
อ๋อนี่ปิ๊บนี่เหรอเอา เพื่อนมาดูเลยนะครับว่าเราก็จะมีขนมปิ๊บมาให้นะครับแต่ว่า
เอา
เรามาแบบเดิมก็ยังแบบเดิมอยู่นะครับ
แล้วกดแต่นางเราเยอะเลย
เอาเปรียบยังไง
มันจะมีโคตาโฆษณาหรือเปล่านะว่าโดนแบนอีก
เออมีโลโก้
เราถ่ายแบบเรื่อยๆได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเอาสักประมาณ เดี๋ยวนะ คุกกี้ครีมขาวแล้วกัน
อืม
อันนี้นะครับวันนี้มาอุดหนุนเพื่อนๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลังจากโควิดแดกเข้าไป เป็นไงล่ะขายดีไหมล่ะ เอากระป๋องเอาปิ๊บหนึ่งปิ๊บเท่าไหร่ครับ
ถามพ่อค้าครับ
พ่อค้า120 บาทครับ120 บาทใช่ไหม
ราคากันเอง
โอเค120 บาทยังเอากับเราอยู่เนาะ
ขายคนอื่น100 140
ขายคนอื่นเท่าไหร่นะ140ขายให้เรา120
อืม
วันนี้
นึกว่าขายเรา120ขายคนอื่นก็120นั่นนะ
ครับผม
<laughs>
เอาละเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
จ้า โอเค สั่งลา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปสั่งลาตรงแถวนี้แล้วกัน
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะท่านผู้ชมก็คือในตลาดบรบือนะครับก็จะมีร้านค้ามากมายนะครับได้มาอุดหนุนก็ได้นะครับอันนี้เบ็ดเตล็ดเลย
อืม
ทางด้านนี้ก็เป็นร้านของเฮียเขานะครับ
อืม อืม
ร้านของเฮียครับ นี่พ่อค้าเอาไข่ให้แผงเงิน แผงเท่าไหร่ครับ
โลหนึ่ง70วันหก
อันนี้เบอร์ไหนเนี่ยอันนี้เบอร์ไหนอันนี้ถ่ายได้เพื่อนอันนี้ถ่ายได้
อืม
เบอร์หนึ่งใช่ไหมเบอร์หนึ่งเท่าไหร่ครับ120เอาให้แผงเงินครับผม
เบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
120 บาท
ครับผมเบอร์หนึ่ง120
โอเค
บาทไหนเบอร์ศูนย์มีไหม เบอร์ศูนย์ไม่มีโอเค120 บาท
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเอาให้เลยนะเดี๋ยวแป๊บนึง เอามีกบมีเขียด ป้าเก่งไม่ไงเห็นไหม
ไงจำพวกไอ้เหรอ3 ขีด 100จ้า3 ขีด 100 3 อะไรอย่างนั้น
แม่ผมไม่เอานี่ให้อีกครับถุงนึงไงมันมีสองด้านเดี๋ยวไปฝากเขาถุงเท่ากันนั่นแหละ
โอเค
ราคาเท่าไหร่นะ
3 ขีด 100
เหรอ
พิเศษก็จะประมาณ4 นั่นแหละ
100 ใช่ไหม ของเขาเนี่ยประทันใจต่างกันนะ ใช่ไหม ยังไม่ต่างกันเดี๋ยวรวมทีเดียวเลย100 วันนี้มาร้านเฮียเนี่ยเราไม่อุดหนุนก็ยังไงอยู่นะครับ เพราะว่าได้แล้วครับ โอเค โอเคครับ 120 บาทครับผม ครับ
อืม
คุณหญิงไม่คิดตังค์เลยนะครับ คิดตังค์เลย ปูก็สิบ่ทันมันดอกเนาะคือเนาะ
จ้ะ มันก็จะว่า มันก็ย้ำอ่ะ ย้ำมันก็เจ้าเกี่ยวของ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด
รวม 275 ใช่ไหม โอเค ปูด้วยใช่ไหม ปูด้วย วันนี้มาจ่ายตลาดโดยเฉพาะ
มันแบบนั้น
ก็มีได้แค่ มีแค่นี้เนาะ บ่ลืมแล้วเนาะ กระเป๋าลืมบ่ได้
ลืมบ่ได้เลย บ่รับเลยอยู่นี่
แสนอยู่นี่
เออ ย่านเด้ ย่านเงินแสน
อ้าว
เอาละท่านผู้ชม ปิดคลิป ผมก็จะกราบลานะครับ คือหลังจากที่โจฮักนะสารคาม แล้วก็ป๋าจุ๋ยนะครับฮักนะ นะครับ วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวบรบือนะครับ ผมรูดลงก็ได้นะครับ ผมไม่กลัวหรอกโควิดนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเราทำช่องสมุนไพรนะครับ ทำช่องสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะครับ ก็ติดตามทางเพจนะครับ YouTube ได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ผมปิดสักหน่อย เดี๋ยวจะหาว่า ผมลืนรัฐบาลเขา เราต้องจากกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โจฮักนะสารคามนะครับ แล้วก็ช่องป๋าจุ๋ยฮักนะนะครับ กดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาเหมาแม่ค้านะครับ ก็มีปูนะครับ เนี่ย มีปูเลยท่านผู้ชม
เออ บ่ต้องดึงออกมาอีกครับ
ดึงมาสักหน่อยเพื่อน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ค่อยเจอกัน นี่ เนี่ย เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็ปู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ